อัปเดตให้ไหมแล้วพี่น้องครับผมนะครับก็คลิปที่แล้วพี่น้องครับผมให้ไปทั้งหมดพี่น้องครับ6ตัวเป็นบ่นะครับแต่คลิปนี้ครับผมให้ทั้งหมด7ตัวนะครับ7ตัวนะครับก็นะครับมีคู่หนึ่งครับที่ถอนชกไปนะครับแต่ไม่ได้ถอนชกทั้งคู่นะครับผมก็เป็นคู่ทางด้านนะครับเพชรสวนหลวงรถยกครับผมที่เจอกับด้านฟ้าลิขิตครับ ฟ้าลิขิตนะครับนายกจอยปราจีนบุรีครับผมส่วนทางด้านฟ้าลิขิตครับนายกจอยปราจีนบุรีครับถอนไปนะครับเนื่องจากไม่สบายป่วยนะครับเขาก็เลยเอาทางด้านเพชรธันวาครับอีเกิลมวยไทยนะครับมาแทนนะครับอ้าวมาพี่น้องครับผมนะครับก่อนเท้าสีขาวเรื่องมวยพี่น้องครับผมบอกขออย่างไรแต่ผมนะขอคนละหนึ่งติดตามคนละหนึ่งหัวใจพอนะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกับผมได้เลยนะครับผมส่วนผู้ใดครับผมที่มองหาตามหากันที่นี่ผมนะครบเครื่องเรื่องมวยครับบวกฟังมวยหูฟรีๆที่นี่ผมนะเรามีชมรมรักมวยชอบไม่เข้าในชมรมเรามีตัวเน้นตัวเต็งตัวติดดาวเรามีให้หมดนะครับแล้วก็ภาคมวยหูครับผมนะภาคมวยหูศึกวันลุมพินีให้ฟังแบบฟรีๆด้วยครับผมนะภาคจากขอบข้างสนามเวทีมวยเสียงดังฟังชัดเจนนะครับแล้วก็ที่นี่ครับผมนะครับครบเครื่องเรื่องมวยอย่างนอนนะครับที่นี่ครับผมนะศึกวันลุมพินี118นะครับผมนะเราเปิดให้ลุ้นเชียร์แล้วทุกคู่ทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็นศึกวันลุมพินีศึกวันไฟไนท์ที่เสือกิมชกนะครับเราก็เปิดให้ลุ้นเชียร์แล้วทุกศึกทุกสายธุรการเราเปิดให้ลุ้นให้เชียร์หมดนะครับให้คุณพี่ครับไปที่หน้าโปรไฟล์ผมเลยรับรองที่นี่ดูแลคุณพี่อย่างดีนะครับรับรองครับใหม่มุสลินนะครับรับรองเลยว่าใหม่มุสลินครับไม่เคยทอดทิ้งใครอย่างแน่นอนนะครับเอาละพี่น้องครับผมเขาเรื่องมวยกันเลยนะครับผมมือนี้ผมจัดให้7ตัวด้วยพี่น้องเด้อมักคือผมบอกพี่น้องครับถ้ามักเหมือนผมจัดตามพี่น้องครับบ่มักบ่ว่ากันสวนได้เลยครับพี่น้องครับนะ ไปพี่น้องครับเริ่มกันเลยนะครับไปเริ่มที่มวยคู่ที่5ของรายการให้ผมนะมวยคู่ที่5ของรายการครับก็เป็นด้านชามาครับซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์ครับเจอด้านนะครับโลแกนชานนะครับมวยคู่นี้ครับผมขอชี้มารักมวยชอบเอาแบบเร็วๆนะครับมวยคู่นี้ช่วง ในกติกามวยไทยมวยคู่นี้ครับผมชอบด้านมุมแดงอ่ะนะครับผมชอบด้านชามาครับซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์ครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมนะซ้ายหนักซ้ายแรงขยันเตะขยันต่อยนะครับมีหมัดฮุบซ้ายฮุบขวานะครับผมนะมีแข้งที่น่ากลัวนะครับออกแข้งได้แม่นยำออกแข้งซ้ายนี่โหได้หนักได้แรงครับผมนะอย่าเผลอนะ สามาเนี่ยขึ้นก้านคอเลยนะครับผมนะเตะซ้ายกันเนี่ยโหเตะขาเจาะยางนี่หนักแรงจริงครับผมลุ้นได้เลยนะครับผมลุ้นได้เลยนะผมนะเตะปิวเตะกระเด็นนะครับเตะเหมือนกระสอบทรายนะครับนะแต่ด้านโลแกนก็ไม่ธรรมดาครับตอนนี้ผมออกชอบออกเชียร์ด้านชามาครับซูบอลเทนนิ่งแคมป์ครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับ อ่ะไปพี่น้องครับผมเขาไปต่อพี่น้องครับไปมวยคู่ที่6ของรายการนะครับมวยคู่ที่6รายการครับหน้ามวยคู่นี้ครับก็ทางด้านมุมแดงครับเป็นด้านโอทิสครับเจอด้านนะครับผมฮาคิมบะนะครับมวยคู่นี้ครับไม่เคยเจอเลยครับช่วงในกติกามวยไทยครับมวยคู่นี้ก็นะครับถ้าเรื่องฟอร์มเรื่องอะไรครับผมนะครับก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยแต่ผมมองว่าทางด้านนะฮาคิมมานะครับที่ชกไว้ลุมพินีไว้ก็ชกไว้ดีนะครับแค่ชกไว้1ไฟครับแต่ด้านโอทิสนี่โหชกหลายไฟแล้วนะครับแต่อยู่ที่คุณพี่ชอบครับชอบไหนก็เชียร์ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมครับมวยคู่นี้ครับผมขอชี้มารักมวยชอบเลยมวยคู่นี้ครับผมชอบด้านมุมน้ำเงินนะครับผมชอบด้านฮาคิมบานะครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมนะครับเป็นเพศมวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวาผมนะครับผมเตะขวาต่อยขวาครับหมัดแกเนี่ยฮุบซ้ายฮุบขวาครับผมนะแล้วก็มีสองขาสอกเสริมด้วยรอบนี้เหมือนเดิมผมนะแกเก็บตัวพี่ซ้อมมาที่สอเดชพันธ์นะครับน่าจะมีอะไรน่าจะมีอาวุธอะไรเซอร์ไพรส์ให้เราเห็นแน่นอนมวยคู่นี้ครับโอทิสครับก็เป็นหมัดนะครับมวยเดินทั้งคู่ครับมวยรับรองมวยคู่นี้ไม่มีใครถอยนะครับมีโอกาส ล่วงหล่นได้ทั้งคู่นะครับไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปอ่ะนะครับผมนะใครอยู่ใครทนได้นะครับก็มีโอกาสชนะสูงแต่ส่วนตัวผมชอบด้านฮาคิมบาครับวันนี้แกจะคว้าชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะผมนะด้วยเพลงหมัดนะผมนะหมัดฮุบซ้ายฮุบขวากันแล้วก็เตะขาต่อยหมัดเนี่ยนะผมลูกเตะขาแกก็หนักแรงนะครับแล้วก็แกก็มีศอกงัดศอกเสริมด้วยไฟเนี่ยนะครับรับรองครับผมนะสอเดชพันธ์ครับผมนะ train ทางด้านฮาคิมบามาดีอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ครับสอเดชพันธ์ครับโอ้ค่ายนี้กำลังมาแดงนะครับผมกำลังมาแรงแล้วนะครับสวนไม่ได้สวนไม่ได้ผมชอบมากครับฮาคิมบานะครับไปพี่น้องครับผมเขาไปมวยคู่ถัดไปเลยพี่น้องครับ เป็นมวยคู่ที่7ของรายการนะครับมวยคู่ที่7ของรายการครับชกในกติกามวยไทยครับผมนะทางด้านมุมแดงครับผมก็เป็นด้านเพชรครับผมสวนหลวงรถยศนะครับผมเจอกับทางด้านนะครับเพชรธันวาครับอีเกิลมวยไทย ต้องขอย้ำต้องขอบอก เอามาพี่น้องครับผมต้องขอย้ำขอบอกนะผมนะครับทางด้านผมนะเพชรธันวาครับอีเกิลมวยไทยครับเป็นตัวมวยมาแทนครับผมนะแต่ก็ซ้อมรอรายการก็ร่วมๆเป็นเดือนละซ้อมมาที่อีเกิลมวยไทยนะครับแต่ผมมองว่าครับจะมาสู้ตัวยืนในรายการไม่ได้หรอกนะครับส่วนตัวผมครับมวยคู่นี้ช่วงในกติกามวยไทยครับมวยคู่นี้ครับผมขอชี้มารักมวยชอบเลยมวยคู่นี้ครับผมชอบด้านมุมแดงอ่ะนะครับผมชอบด้านผมนะเพชรสวนหลวงรถยศครับผมนะผมเห็นแกชกวันลวดีมา 2-3 ไฟต์แล้วผมมองว่าทางด้านเพชรสวนหลวงรถยศนะครับค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเลยนะครับผมนะลำหักลำโค่นครับความอึดความทนผมเห็นมาแล้วนะผมแล้วก็ damage อาวุธของด้านเพชรนะครับก็หนักแรงอ่ะนะครับฮุบควายแล้วเปรียบเพศมวยฮุบซ้ายฮุบขวาครับผมได้นะครับเตะขาต่อยหมัดโดยเฉพาะแข้งแกนี่โหเตะเจาะยางแต่ดอกแต่ทีเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับวันนี้ครับทางด้านเพชรธันวาจะอดจะทนได้หรือเปล่าเพชรธันวาผมว่ายังติดสไตล์มวยไทยอยู่นะครับมวยไทย5ยกอะมวยแบบตับล็อกลักตีเข่าอะนะครับแต่วันนี้ครับเพชรสวนหลวงรถยกนี่โหเดินบี้เดินบดอย่างนอนครับผมนะครับต่อยท้องครับผมนะสลับขึ้นบนนะครับผมนะต่อยท้องครับผมนะสลับขึ้นใบหน้านะครับมาหมัดฮุบซ้ายฮุบขวาทางด้านเพชรสวนหลวงรถยกนี่ใช้ได้เลยแล้วก็ทางด้านเพชรสวนหลวงรถครับผมนะไม่กลัวผมไม่กลัวมวยสไตล์แบบนี้นะครับไม่กลัวมวยสไตล์แบบของด้านเพชรธันวาอย่างแน่นอนนะครับใครชอบผมจัดตามนะครับคู่ที่7ขอย้ำนะครับเพชรสวนหลวงรถยนต์ก็ผมจัดไปนะครับเอาล่ะพี่น้องครับผมเฮาไปมวยคู่ถัดไปพี่น้องครับเป็นมวยคู่ที่8ของรายการนะครับมวยคู่ที่8ของรายการครับมวยคู่นี้ครับก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับผมนะครับทางด้านเบอร์1ครับสออาชีพครับรู้สึกว่าซ่าเหลือเกินนะครับหลังจากที่ไปชนะชาไทยมานะครับผมหน้ารอบนี้ครับมาเจอทางด้านลิปดินครับมัสดอนะครับเรารู้เรื่องครับผมลิปดินมัสดอนี่มีความอึดความทนนะผมนะหลากหลายคนก็ยังไม่เคยเห็นนะผมก็ยังไม่เคยเห็นทางด้านเบอร์1เวลาโดนของหนักของแรงแล้วเบอร์1จะอยู่จะทนไหวหรือเปล่าเข้าใจครับเบอร์1ครับหลักเหลี่ยมเชิงชกดีนะครับนะเป็นเพศมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับหมัดเท้าเข่าศอกมีครบทุกอย่างครับแต่วันเนี้ยทางด้านเบอร์1ครับเจอของจริงเข้าให้แล้วนะครับเอาล่ะพี่น้องครับมวยคู่นี้พี่น้องครับผมขอชี้มาแล้วผมชอบมวยคู่นี้ครับผมชอบด้านมุมแดงอ่ะนะครับผมมวยคู่ที่8กันผมชอบด้านมุมแดงนะชอบด้านบริดดินครับมาสดอครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมนะลำหัดลำโดนลำโค่นดีครับผมนะมีลูกอึดลูกทนลูกโอ้บึดทนหนักนะครับผมนะเวลาแกโดนของหนักของแรงแกไม่กลัวนะครับผมได้และแกไม่ค่อยออกการอ่ะถ้าวันนี้ครับทางด้านเบอร์1ครับโดนหนักแรงไปอ่ะจะอยู่ได้หรือเปล่าครับทางด้านลิปปินมาสดอนี่มันมีแต่หมัดครับผมนะหมัดเตะขา นะผมนะหมัดบู๊มวยบู๊ครับผมนะมวยเดินติดติดถึงตัวมวยบู๊นะครับผมนะครับฮุบซ้ายฮุบขวาครับผมนะเตะขานะผมนะเตะขาเจาะยางนี่หนักแรงนะครับมีหมัดเนี่ยนะครับให้เราเห็นครับวันนี้ผมมองว่าท่านลิปปินมาสตอน่าจะมีอาวุธอะไรเสริมให้เราเห็นอย่างแน่นอนนะครับใครชอบผมจัดตามครับวันนี้ครับผมมองว่าหน้าพระรามคงไม่หวานเจี๊ยบนะครับไปพี่น้องครับผมลุยกันต่อนะครับเราข้ามไปนะครับเราไปมวยคู่ที่10ของรายการเลยครับผมนะมวยคู่นี้ครับผมจัดให้เลยผมหาข้อมูลมาแล้วครับมวยคู่นี้ครับมวยคู่ที่10การครับช่วงนี้กติกามวยไทยครับมวยคู่นี้ครับผมชอบด้าน มุมแดงอะนะครับผมนะผมชอบด้านฉัตรเพชรครับสจโต้งปฏิบุรีครับตัวนี้ครับผมแล้วก็เก็บตัวไปซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมริกิมนะครับอยู่กับเสียแขกก็ต้องบอกว่าทางด้านก้าวหลักสองเทนโพอ่ะนะผมสไตล์แกก็เป็นเพศมวยขวานะครับมวยเข่านะผมนะครับตั้งเดิมทีมวยขวามวยเข่าหลักเหลี่ยมถึงชกดีครับแต่รอบนี้ครับมาชกมวย3ยกครับกับทางด้านฉัตรเพชรก็มวยคู่นี้ครับไม่เคยชก3ยกกันทั้งคู่นะครับแต่ผมมองว่ามุมมองแล้วผมมองว่าทางด้านฉัตรเพชรครับสตโต้งบดีนะครับเป็นทางถนัดของแกเลยแกเป็นเพศมวยซ้ายหนักซ้ายแรงแต่ผมนั่นหลักเหลี่ยมชกได้แต่เป็นเพศมวยบู๊นะครับหมัดเท้าคอศอกมีครบทุกอย่างเดิมทีครับผมทางด้านฉัตรเพชรกับผมนะชกมวยไทย5ยกกับผมก็ชกไม่เคยครบ5ยกสักทีนะครับผมไม่ชนะน็อกยก3ก็แพ้น็อกยก3ครับทางด้านฉัตรเพชรนะมวยคนนี้ครับผมขอชี้มารักไม่ชอบเลยมวยคนนี้ครับผมชอบด้านมุมแดงนะครับผมชอบด้านฉัตรเพชรครับสจโต้งปราจีนบุรีผมมองว่าเป็นทางถนัดของแกเลยนะครับผมอาวุธหนักอาวุธแรงครับผมนะว่ารอบนี้ครับผมนะแกเสริมหมัดเสริมศอกเสริมทุกอย่างครับผมนะแกพร้อมที่จะประเคนอาวุธให้กับทางด้านเก้าหลักอย่างเต็มที่อย่างนอนใครชอบผมจัดตามมานะฉัตรเพชรครับสจโต้งปราจีนบุรีนะครับจัดไปนะครับส่วนด้านมวยคู่ถัดไปครับผมนะมวยคู่รองน้องคู่เอกครับมวยคู่ที่11ของรายการครับมวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับมวยคู่นี้ครับมวยซ้ายกับมวยซ้ายเจอกันนะครับต้องบอกว่าฟอร์มสดฟอร์มดีครับที่วันลุมพินีต้องบอกว่าทางด้านก้องกุลาครับจิตรพนนท์ทำได้ดีนะแต่รอบนี้ครับผมน่าเจอเบอร์มวยที่แบบโอ้โหแข็งโป๊กเลยนะครับมวยคู่นี้ครับไม่ต้องสืบสาวหลายครับผมนะผมเข้าใจครับรอบที่แล้วทางด้านสุขสวัสดิ์จากพีเคแสนชัยมยิมนะเปิดหัวมาไม่ดีแต่รอบนี้ครับแกเปิดหัวดีอย่างแน่นอนครับมวยคู่นี้ครับผมขอชิมแล้วผมชอบมวยคู่นี้ครับผมชอบด้าน มุมแดงนะครับผมชอบได้ผมสุขสวัสดิ์ครับพีเคแสงธรรมยิมนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมนะหนักแรงอย่างแน่นอนครับผมนะซ้ายหนักซ้ายแรงครับผมนะมีศอกกันศอกสวนศอกคมศอกอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นล็อกเลยผมโดยเฉพาะเตะขาต่อยหมัดแต่ผมนะวันนี้ครับผมนะนะครับกันให้ดีครับวันนี้ทางด้านสุขสวัสดิ์ฟันให้ยับอย่างแน่นอนแต่ผมนะมีศอกมา ประเคนให้เลยครับผมนะวันนี้ครับก้องกุลานะผมนะเตะซ้ายอย่างเดียวไม่ได้แล้วระวังให้ดีระวังให้ดีผมชอบด้านสุขสวัสดิ์ครับพีเคแสนชัยบุรียิมนะครับส่วนด้านมวยคู่เอกของรายการครับมวยคู่นี้ครับก็เป็นมวยภาคที่3ของรายการแล้วภาคที่2ก็สลับแพ้ชนะกันมานะครับมวยคู่นี้ครับสลับแพ้ชนะมาแล้วรู้มือกันดีครับมวยคู่นี้ครับไม่ต้องพูดประจำเป็นนะครับสูงยาวใหญ่ครับไปด้านโซลเซนนั่นเลยครับผมนะอาวุธมวยใช้ได้ทางด้านโซลเซนแต่ไม่ชอบมวยเข่าสักเท่าไหร่ไม่ชอบศอกเท่าไหร่ครับมวยคู่นี้ครับผมชอบด้านมุมแดงครับผมนะผมชอบด้านวัลพลครับลูกเจ้าพ่อลงต้มหรือว่าวัลพลครับสอเดชพันธ์ครับวรพลครับผมไม่ธรรมดาผมนะครับเดินติดตัวเดินขวาคอนั้นเสียบเป็นแทงมีศอกกันศอกสวนศอกสั้นๆศอกอันตรายให้เห็นครับผมนะมีฮุบซ้ายฮุบขวานะครับนะไปเพศมวยซ้ายครับผมนะซ้ายหนักซ้ายแรงเตะขาเจาะยางผมนะวันนี้ครับทางด้านวรพลครับเดินบี้เดินบทจะประเคนศอกกันศอกสวนจะประเคนเข่า ชุดให้กับทางด้านโซนเซนเองนะครับใครชอบผมก็จัดตามมาเลยประมาณนี้แล้วกันครับผมนะใครที่สนใจอย่าลืมนะที่นี่ครับครบเครื่องเรื่องมวยครับบวกฟังมวยหูฟรีไปที่หน้าโปรไฟล์ผมเลยวันนี้มาซิงขอลาเพียงนี้ขอกราบสวัสดีครับ